สวัสดีค่ะวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่2โดยครูนุชวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนบทเรียนเรื่องดินค่ะจุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นักเรียนเรียนจบแล้วนักเรียนต้องสามารถจำแนกประเภทของดินและนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ได้ ส่วนการวัดผลและประเมินผลนะคะคุณครูจะประเมินจากใบางานที่16ค่ะชนิดของดินดินมีหลายชนิดนะคะนักเรียนสมบัติทางกายภาพก็แตกต่างกันถ้าเราใช้สีและขนาดของเม็ดดินเป็นเกณฑ์เราก็จะแบ่งดินออกเป็น3ประเภทคือดินเหนียว เป็นไงคะสีของดินเหนียวนั้นเป็นไงสีออกดำเทานะบางที่ก็อาจจะมีสีน้ำตาลเข้มก็ได้แต่เนื้อดินเขาเป็นไงคะเม็ดดินละเอียดมากต่อไปค่ะดินร่วนนะคะเนื้อดินเขาละเอียดปนหยาบส่วนสีก็จะเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลเข้มเข้มและสุดท้ายค่ะดินทราย อันนี้แน่นอนเม็ดดินหยาบเนื้อดินหยาบเม็ดดินขนาดใหญ่สีออกน้ำตาลแดงๆนะคะเรามาดูรายละเอียดของดินแต่ละชนิดกันนะคะดินเหนียวเป็นดินที่มีเนื้อละเอียดสีดำสีดำเข้มออกเทาๆหรือสีน้ำตาลเข้ม เขาจับตัวกันเป็นก้อนนะคะถ้าดินนี้เปียกได้ลองเคยเล่นไหมดินเปียกก็จะเหนียวติดมือแล้วก็สามารถนำมาปั้นเป็นรูปทรงต่างๆได้ดินเหนียวเป็นดินที่ระบายน้ำและอากาศไม่ดีคำว่าระบายน้ำและอากาศไม่ดีแปลความหมายได้ว่าอุ้มน้ำได้ดีนั่นเองงองไหมคะ คำว่าดินอุ้มน้ำได้ดีหมายความว่าตัวดินนั้นมีความสามารถในการเก็บกักน้ำไว้ในช่องว่างของดินได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นดินเหนียวจึงนิยมปลูกพืชที่ต้องการน้ำมากๆนั่นเองดินชนิดต่อไปค่ะดินร่วนดินร่วนนั้นประกอบไปด้วยดินเหนียวและ ดินทรายผสมกันอยู่ในปริมาณที่เท่าๆกันจึงมีสีน้ำตาลเข้มหรือสีดำถ้าดินเปียกเนี่ยดินเขาจะไม่เหนียวติดมือนะคะปั้นเป็นก้อนได้เหมือนกันนะแต่ว่ามันก็จะร่วนไปในที่สุดนะคะดินร่วนเป็นดินที่ระบายน้ำและอากาศได้ปานกลางเพราะฉะนั้น แปลความหมายได้ว่าอุ้มน้ำได้ดีปานกลางค่ะต่อมาดินทรายดินทรายนั้นเป็นดินที่ออกสีน้ำตาลใช่ไหมคะมีธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการสร้างอาหารของพืชน้อยเนื้อดินหยาบเมื่อนำดินมาใส่ฝ่ามือแล้วถูไปมาเขาจะพบว่าดินไม่จับกันเป็นก้อน ดินทรายเป็นดินที่ระบายน้ำและอากาศได้ดีมากแปลความหมายได้ว่าอุ้มน้ำได้ไม่ดีหรือดินไม่อุ้มน้ำน้ำซึมผ่านได้เร็วดินที่ใช้ปลูกพืชนะคะจากการที่นักเรียนได้รู้จัก สมบัติของดินแล้วรู้ว่าดินแต่ละชนิดอุ้มน้ำอย่างไรเรามาดูซิว่าพืชแต่ละชนิดนั้นจเจริญเติบโตได้ดีในดินชนิดใดบ้างแน่นอนะค่ะนากเรียนพืชแต่ละชนิดจเจริญเติบโตได้ดีในดินชนิดต่างๆกันอย่างเช่นพืชที่ต้องการน้ำมากเช่นพวกข้าวบัวนะคะ จเจริญเติบโตได้ดีในดินเหนียวซึ่งเป็นดินที่น้ำเป็นไงคะซึ่มผ่านยากสามารถกักขังน้ำไว้ได้ดีพูดในภาษาวิทยาศาสตร์ก็คืออุ้มน้ำได้ดีนั่นเองตัวอย่างนะคะข้าวนี่ค่ะเห็นไหมคะต้องการน้ำมากบัวก็ต้องการน้ำมากเขาจึงใช้ดินเหนียวโปร แต่ก็มีพืชบางชนิดนะคะนักเรียนต้องการน้ำน้อยเรยนก็ให้นึกถึงภาพดินที่เขาระบายน้ำได้ดีครูยังไม่บอกนะว่าดินอะไรตัวอย่างพืชที่ต้องการน้ำน้อยก็เช่นมะพร้าวกระบองเพชรนะคะนอกจากนี้ก็มีพืชที่มีหัวเนี่ยจเจริญเติบโตได้ดีในดินทราย เช่นมันสําปะหลังเพราะฉะนั้นมะพร้าวกับกระบองเพชรก็ควรจะปลูกในดินอะไรคะนักเรียนอเก่งมากดินทรายนั่นเองพืชส่วนใหญ่นะคะนอกเหนือจากที่ครูยกตัวอย่างมานี้ส่วนใหญ่เลยจเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนคะ่ะเช่นพวกดอกกุหลาบชมพู่มะม่วงเห็นไหมคะทำไมล่ะคะ ก็เพราะว่าดินร่วนนั้นมีธาตุอาหารที่จําเป็นต่อการสร้างอาหารของพืชแล้วก็มีการถ่ายเทน้ําและระบายอากาศได้ดีนะคะประโยชน์ของดินค่ะเราได้เรียนกันมาแล้วนะดินทำประโยชน์ได้หลายอย่างเลยเช่นเพาะปลูก เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เช่นพวกมดไส้เดือนปลวกนะคะเป็นแหล่งเก็บน้ำและก็ทำของใช้ต่างๆเช่นของใช้กระถางแก้วน้ำจานชามเป็นต้นนะคะแม้กระทั่งเครื่องประดับตกแต่งบ้านนะ สิ่งมีชีวิตเล็กๆในดินที่เรียกว่าจุลินทรีย์ค่ะนักเรียนเขาจะย่อยซากพืชและซากสัตว์ให้เน่าเปื่อยผุพังกลายเป็นฮิวมัสคุ้นไหมคะคำนี้ฮิวมัสมีคนถามนักเรียนว่าฮิวมัสคืออะไรนักเรียนจะตอบว่าไงคะค่ะฮิวมัสก็คือ ซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยผุพังกลายเป็นดินนั่นเองนะคะในฮิวมัสนั้นก็มีธาตุอาหารซึ่งเป็นวัตถุดิบในการสร้างอาหารของพืชเมื่อพืชเจริญเติบโตขึ้นก็กลายเป็นอาหารของมนุษย์และสัตว์อื่นต่อไปแน่นอนนะคะดินมีประโยชน์เนาะมีความสัมพันธ์ระหว่างพืชมนุษย์แล้วก็สัตว์ บางคนงงมันสัมพันธ์กันยังไงอ้าวก็พืชเจริญเติบโตได้ก็เพราะอะไรคะก็เพราะดินในดินมีธาตุอาหารเนี่ยแล้วพืชมีรากจําได้ไหมระบบรากแล้วก็ท่อลาเลียงใช่ไหมคะอ่าเขาสัมพันธ์กันนะเรายังคงอยู่ในหัวข้อประโยชน์ของดินนะคะ สัตว์บางชนิดอาศัยอยู่บนดินค่ะนักเรียนบางชนิดก็ชอบขุดรูอยู่ในดินเช่นพวกปลวกมดไสเดือนนะคะเนื่องจากเขาปลอดภัยจากสัตว์อื่นที่จะมาล่าเขาเป็นอาหารนั่นเองนอกจากนี้ดินนำมาใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆอ,อีกหลายอย่างเช่นทำเครื่องปั้นดินเผานำไปย้อมผ้าเช่นผ้าหมักคโคลน ใช้ในการก่อสร้างเช่นบ้านดินหรือดินทรายเป็นส่วนผสมของคอนกรีตหรือปูนซีเมนต์นั่นเองนะคะนอกจากนี้ก็เลี้ยงสัตว์ค่ะกิจกรรมนักเรียนค่ะให้ในักเรียนเตรียมใบงานที่16เรื่องทดสอบกันหน่อยนะคะคำชี้แจง ตอบคำถามต่อไปนี้จากไปงานนักเรียนเห็นไหมคะคุณครูมีคำถามให้8ข้อนะมาดูทีละข้อคะ่ะข้อ1ดินที่แห้งแข็งไม่เหมาะกับการปลูกพืชเพราะอะไรจากคำถามข้อ1เนี่ยอยากให้นักเรียนนึกถึงการอุ้มน้ำของดินนะคะนักเ,เรียนจะตอบว่ายังไงคะดินที่แห้งแข็งไม่เหมาะกับการปลูกพืชเพราะอะไร ประมวลความรู้จากการเรียนมาแล้วตอบนะคะไม่ยากเกินไปข้อ 2, สร้ซากพืชซากสัตว์ในดินมีประโยชน์ต่อพืชหรือไม่อย่างไรคุณครูก็จะแนะนำว่าให้ในักเรียนนึกถึงคำว่า humus ค่ะ humus คืออะไรคะนักเรียนใช่แล้วค่ะ humus ก็คือซากพืชซากสัตว์ที่อยู่ที่เน่าเปื่อยผุพ,พังอยู่ในดิน นะคะแล้วเขามีประโยชน์ไหมถ้ามีก็ตอบว่ามีแล้วมียังไงอะคะอ่าตอบลงไปนะเขียนไปค่ะค่อยๆทำไปข้อ3ดินทรายโอ้นึกถึงชายหาดชายทะเลแม้กระทั่งทรายแถวสนามเด็กเล่นเนาะดินทรายมีลักษณะแตกต่างจากดินเหนียว อย่างไรมันต่างกันแน่นอนแต่ให้นักเรียนบอกลักษณะเด่นของเขาค่ะเนี่ยรู้เลยอันเนี้ยเรียกว่าทรายตต่างจากดินเหนียวยังไงบอกมานะคะมาต่อกันที่ข้อสีนะคะยังคงอยู่ในกิจกรรมนักเรียนนะคำถามถามว่าดินประเภทใดเหมาะกับการนำมาปั้นภาชนะเพราะอะไร ปั้นจานปั้นชามปั้นหมอ้อนึกถึงอะไรนะไม่ยากนะตอบมาต่อไปข้อ5ค่ะพืชชนิดใดบ้างเหมาะกับการปลูกในดินร่วนให้บอกมา3ชนิด3อย่างอาจจะเป็นไม้ดอกไม้ประดาบไม้ผลก็ได้บอกมา3อย่างนะคะข้อ6 ดินอุ้มน้ำหมายความว่ายอย่างไรอันนี้แอบบอกให้ดินที่สามารถเก็บกักน้ำไว้ในช่องว่างระหว่างดินนะคะนี่คือความหมายของดินอุ้มน้ำนะต่อไปข้อ7ค่ะสิ่งที่อยู่ในดินที่พืชต้องนำไปใช้เพื่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตคือสิ่งใดเอมอะไรอยู่ในดินนะเอาไปใช้ เพื่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตคืออะไรนะเคยพูดไปแล้วนะไม่ยากด้วยข้อ8ค่ะข้อสุดท้ายดินทรายไม่เหมาะกับการปลูกพืชทั่วไปเพราะอะไรเขามีเหตุผลนะทำไมเราไม่เอาทรายมาปลูกต้นมะม่วงอ่ะทำไมเราไม่เอาทรายมาปลูกต้น กูหลาบละทำไมคะทั้งหมดทั้งมวลน,นี้ถ้าคิดไม่ออกตอบไม่ได้ให้นักเรียนกลับไปดูคลิปนะคะทบทวนย้อนดูคลิปต่างๆที่ครูสอนแล้วตอบนะคะไม่ยากเกินไปนะเรียนจบแล้วคะ่ะนักเรียนอย่าลืมตรวจท่านงานก่อนส่ง เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจนนะคะส่งงานในลิงก์ค่ะอยากจะย้ำอีกสักครั้งนะคะว่าใบงานต่อไปใบงานที่17นะคะการบำรุงรักษาดินให้เรียนดึงเก็บไว้ก่อนไว้เรียนวันที่2มีนานะคะเพราะว่าเรามีกำหนดส่งกับทางโรงเรียนนะใบงานที่เรียนทำไปแล้วอะแต่ของครูนุชนั้นใบงานที่17นะดึงไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งส่งนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ